สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผมวันนี้ต้องพามาดูวิธีใส่ปุ๋ยเนาะอย่างถูกต้องและถูกวิธี แล้วก็เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าทำไมต้องใส่แบบนี้ใส่แบบนี้ได้ผลดียังไง เดี๋ยวตามดูกันก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษด้วยได้เริ่มกันเริ่มกันเลยไปดูในแปลง อ่าพี่เดี๋ยวผมบอกวิธีใช้ อันเนี้ยใส่ผิดไปนิดนึง เราโรยแค่รอบทรงพุ่ม
โรยห่างออกจากโคนหน่อย
ออนโชว์เลย
เนี่ยครับ พุ่มพุ่มมันมาแค่นี้ใช่ไหมครับ
อ่า
รากอ่ะมันก็จะมาประมาณนี้ช่วงหากินอ่ะมันจะอยู่โซนนี้
อ่า
โซนโซนข้างในเนี้ยมันเป็นแค่ช่วงที่ส่งอาหารมันมัน
ไม่ได้ใช้
มันไม่ได้กินอาหารแล้วมันกินช่วงอยู่ช่วงประมาณนะแค่ส่งพุ่มลงมาประมาณเนี้ยครับแต่เราโรยประมาณ
อ่าฮะ
โรยรอบนะ
ส่งพุ่มอ่า
ใช่ไม่ต้องอัดไปที่โคนต้นเลย อยู่ด้านนอกอย่างเดียว อันนี้ก็ประมาณสามร้อยกรัมเนาะ สองสามร้อยกรัมโรยโรยอันนี้ครั้งแรก
อืม อ๋อไปอย่างนี้เนาะยังขาดอินทรีย์วัตถุอยู่
อืมคือแปลงนี้เราเพิ่งมาทำนุบำรุงเขาใหม่ น้ำเฉาะแฉะมาแล้วก็ต้นโทรมมากๆเลย นี่เราก็เพิ่งเราใส่ไปแล้วรอบแรกเนาะแต่ยัง
ใช่
ยังไม่
ยังไม่พอ
คือกระเตื้องขึ้นมาดูใบใบชุดสองเนี่ยใบใหม่ที่ออกมาใหม่เนี่ย เริ่มดีขึ้นแต่ยังยังไม่พอครับ เพราะว่าแปลงนี้มันโทรมจริงมันไปกับน้ำหมดอะ คือใส่อะไรมามันก็ไปกับน้ำหมดอะ นี่จริงๆเราเป็นอุโมงค์ได้เลยนะทำทรงใหม่เนี่ย
รอให้ต้นฟอร์มต้นอีกดีดีแล้วก็แต่งทรงใหม่
เออ แล้วก็อุโมงค์แค่ล็อกเดียวก็ได้ไม่ต้องไปนี่ใช้ตั้งหัวเสาตรงเนี้ย
ของใครของมัน
เออตั้งหัวเสานี่เลยแล้วก็โยงหากันแค่นั้นพอหรือจะให้ออกข้างก็ทำเป็นตัวที
อืม
ทำเป็นตัวทีออกข้างเนี่ยเดินเลาะข้างได้
ลุงเชียนน่าจะจากได้ตัวทีมากกว่า
อืม
ง่ายด้วย
อืม ทำเป็นตัวทีแล้วก็ดึงยาวเนี่ยใส่ใส่กลางอีกสองล็อก
เจ๋วเลย
อ่าเนี่ยแหละพี่
ไม่ใส่เยอะนะ
ครับใส่ใส่เลย เนี่ยรอยโรยรอบทรงพุ่มด้านนอก คือ ข้างในอ่ะมันมันมันเป็นแค่รากลำเลียง เวลาเขาหาอาหารเขาก็จะหากินอยู่บริเวณทรงพุ่มด้านนอก เป็นไง โอเคไหม
ก็โอเคแห้งไปนิดหน่อย
ก็ปน อืม เราเราลื้อรากดูสักต้นไหม ต้นไหนดูได้ไหม
จะถกดูใช่ไหม
เออ
เอาที่มีฟางคลุมหน่อยตัวนี้ไม่ค่อยมีเลย
อืม
อืม
ฝั่งนี้วะ
อืม
ลงๆนี่ก็ นะเดี๋ยวต้องเปิดให้ดูว่า รากตรงไหนมันหาอาหารรากตรงไหนมัน
นี่ไงคุมไปแป๊บเดียว
เริ่มเริ่มมาแล้ว
นี่ไง
พวกสิ่งมีชีวิตในดินเริ่มกลับมายัง
อืม
ก็ยังแฉะนะเนี่ย
นี่นะ
แฉะไหม
ก็แฉะอยู่หมด
ยังยังค่อนข้างแฉะอยู่นะ
ไว้ถามมีริวเรื่องการให้น้ำแต่ว่าส่วนหนึ่งคือมันอยู่ใต้เนี่ยมันก็จะชื้นอย่างเงี้ยแหละ
อืม อืม หญ้านี่ก็ไม่ต้องไปกลัวเขานะครับ เดี๋ยวพอทับถมไปเรื่อยเนี่ย เป็นตัวที่เพิ่มจุลินทรีย์ให้เราอย่างดีนะนี่ค่อนข้างแฉะอยู่
อืม แต่มันก็มีเนี่ยมีขุยไส้เดือนนะ
อืม เริ่มเริ่มดีขึ้น
มี ดินมันก็ฟูถึงแฉะแต่ว่าก็ค่อนข้างจะฟู
แฉะไป
อืม
ช่วงนี้มันฝนเยอะด้วย
ใช่
สิ่งมีชีวิตเริ่มกลับมาบ้าง
อืมแต่ยังว่ามันพอฝนมันตก
มันโดนเคมีมันหนักอ่ะ
ฝนมันตกแล้วนี้มันคุมอะนะ
อืม
เพราะว่าคราวที่แล้วมามันเริ่มแค่ชื้นๆแล้วเริ่มดีขึ้นแล้ว
อืม
ช่วงนี้โดนฝนยังว่า
เนี่ย คือรากที่ชิดลำต้นออกมาตรงเนี้ย มันเป็นแค่รากลำเลียง
อืม
ที่ปลายทรงพุ่มเนี่ยจะเป็นรากที่กินอาหาร
จะอยู่ประมาณนี้
เดี๋ยวต้องต้องกลับไปเลิกที่ปุ๋ย เอ้ยที่ไปสวนเรา
อืม
ส่วนนี้ยังไม่เห็น
อ่ะก็
ยังยังเห็นไม่ชัด
ให้ดูเปรียบเทียบไป
อืม บริเวณนี้เลยนะครับ รอบทรงพุ่มแล้วก็ส่วนพี่ๆท่านใดที่ทำผลไปแล้ว แล้วอยากจะบำรุงชุดใหม่นะ ต้องแนะนำว่าโซคอนโรยเพียวเลย อย่างที่ต้องโรยหลังเก็บลูกไปอะ เรียกรากชุดใหม่ก่อนกำหนดโซนนะ เวลาโรยโซคอนก็ทำสามโซน A B C ถ้าโรยเรียกรากชุดใหม่ให้โรยโคนต้นอีกเยอะ เยอะขึ้นเลย เยอะแล้วก็โรยยันขึ้นมาบนต้นเลยนะหน่อย คือสาดโซคอนโรยเข้าไปบนต้นเลย ที่เหลือตรงนี้ก็ไล่ออกมาบางๆ เป็นรอบทรงพุ่มไป อันนี้จะเรียกรากชุดใหม่ที่ดี แล้วเขาจะแตกยอดที่ดีขึ้น
อืม
อันนี้มันฟื้นฟูเยอะมากๆ นี่โรยไปทิ้งแล้วนะ
ใช่ใช่
อันนี้ชุดใหม่ที่แตกยอดมา แต่ก็ยังรู้สึกว่าขาดธาตุรอง
ใช่
อาจจะจากแฉะด้วยอ่ะ
ใบยังไม่ยอมสีเข้ม
อืม
เข้าใบแก่ก็ยังสีไม่เข้ม
แต่ใบเดิมนี่ดูไม่ได้สภาพอ่ะ
แต่เนี่ยโซคอนนะ
เออนี่นี่
ดูเขียวยืดเลย
ยืดยืด
ไม่ยอมไม่ยอมเขียวเข้มสักที
อืม อิทธิพล
แถมแบบขนาดยอดอ่อนก็ยังแตก
นี่ อืม จากเดิมอ่ะ ถ้าดูว่าล่าง active ไม่ active ก็คือ พอออกปุ๊บแล้วข้อมันสั้นอ่ะ ไม่ค่อยดี
อืม
มีตรงไหนวะข้อ
จริงๆก็ประมาณนี้แหละ
อืมไอ้พวกนี้จะข้อสั้น
แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะถีบสีเขียวอ่อนออกมา
อืม แล้วมันจะตัน แต่ถ้า หลังจากที่เราใช้ไปรอบหนึ่งแล้วเนาะ ใช้โซคอนแล้วก็ เอ่อ โรยสูตรแห้งไปรอบหนึ่งแล้วก็ให้สูตรน้ำเนี่ยก็เริ่มดีขึ้น แต่ยังต้องใช้การฟื้นฟูอีกพอสมควรเลย เพราะว่าต้นโทรมมากๆเนาะ ต้องให้เขาสะสมอาหารเพิ่ม ต้องเลยยังไม่ไม่ตัดแต่งแปลงนี้
ได้แต่ต้นแต่ยังขาดสารอาหาร
อืม เริ่มดีขึ้น รากเริ่มเดินดีขึ้นจากปลายเนี่ย เริ่มมีแว็กคืนมานะ
ใช่
แล้วก็ยอดถีบมาใหม่ก็ค่อนข้างโอเคขึ้น แต่ก็ยังยังที่อยู่ ยังไม่ยืดเยอะ รอดูกันต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใส่ปุ๋ยแบบ พี อาร์ เอ็ม เนาะ จริงๆมันจะสูตรไหนก็ต้องทำแบบเนี้ย ต้นไม้มันก็หากินแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ว่า
จริงๆมันไม่ใช่สูตรนะ มันคือพื้นฐาน
เออ มันคือธรรมชาติพื้นฐานของ ต้นไม้เลยเนี่ย
คืน คืนบ้านให้จุลินทรีย์
วิธีนี้อาจเดี๋ยวตามดูกันเรื่อยๆเลย ต้อง ถ่ายให้ดูตลอดเนี่ย คือเดี๋ยวก็ฟื้น เดี๋ยวก็ดีขึ้น
คือแน่นอน
เนี่ยเนาะก็เป็นวิธีการให้ปุ๋ยอย่างถูกวิธี แล้วก็อยากให้เข้าใจธรรมชาติของต้นต้นไม้ต้นฝรั่งเราด้วย เรายิ่งทำวิธีนี้งานในอนาคตมันจะน้อยลง เฮ้ยแต่นี้เริ่มดีขึ้นเนาะ อุ้ย เนี่ย
เป็นบางบางพื้น
บางอันเนี้ยสูง น้ำไม่แฉะดูจากพื้นเนี่ย
แล้วก็อีกทีดีหน่อยจะเป็นร่องแรกๆ
อ่าร่องที่มีความสูงจะจะดูดีหน่อย ฝั่งเนี้ยเตี้ย พอเฉาะแฉะน้ำไปเนี่ย อ่า แล้วเรื่องงานให้น้ำมีคนเข้าใจผิดเยอะเลย เปิดทีครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่ง บางส่วนเปิดเป็นวันเลย
เปลืองด้วย
บ้าบอ
ไม่ได้เรื่องด้วย
สามนาทีห้านาทีพอถ้าเราคุมไปแล้วอะ แต่จริงๆก็กำหนดนาทีก็ค่อนข้างยากจะให้ดูจากความชื้นนะ ถ้าอย่างเงี้ย
ใช่
ถ้าไม่ได้ให้ปุ๋ยนะ ไม่ต้องลด ให้มันแห้ง แต่เนี้ยให้ปุ๋ยเราอาจจะต้อง
นิดนึง
อาจจะไม่ต้องละลายแล้ว
ให้มัน <laughs> เดี๋ยวป้าพิรุณมาละลาย
พาพิรุณมาละลายให้แล้วนะ
ถ้าถ้านี่ยังไม่ได้วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ยังทัน
อืม
พรุ่งนี้ก็ค่อยมาเปิด
อืม
ช่วงนี้งดก่อน สี่ห้าวันอะ
อืม โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ พามาดูวิธีใส่ปุ๋ย แล้วก็ อยากให้เข้าใจธรรมชาติต้นไม้ ไม่ใช่ว่าอยากจะใส่อะไรก็ใส่ ให้เขาแล้วก็ไม่รู้ว่ารากมันอยู่อะไรยังไง อันนี้จากประสบการณ์โดยตรงเนาะ ประสบการณ์ส่วนตัว แล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้พาดพิงอะไรใครทั้งนั้นอะใครเราทำแล้วว่าดีเราก็เลยมาบอกต่อ ก็แค่นี้เองเนาะ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วย วันนี้ไปละ สวัสดีจ้า